พระราชาสุดโหดต้นแบบพระเอกเรื่อง Bon Appetit Your Majesty ที่รับบทโดยอีแชมิน รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ด้วย เขามีชื่อว่ายอนซันกุน เป็นพระราชาคนที่สิบของราชวงศ์ Choson เป็นราชวงศ์สุดท้ายก่อนที่จะกลายมาเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในทุกวันนี้ กุนในภาษาเกาหลีแปลว่าเจ้าชาย ทุกคนอาจจะสงสัยกันว่าเขาเป็นพระราชาและทำไมเขามียศเป็นเจ้าชาย นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาโดนปฏิวัติรัฐประหารโค่นล้มบัลลังก์นั่นเองค่ะ แล้วเราจะมาทำความรู้จักเขาให้มากยิ่งขึ้นกันว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าทรราชแห่งราชวงศ์ Choson รวมไปถึงว่า เอ๊ะเขาอะเกิดมาพร้อมกับความโหดร้ายขนาดนี้เลยหรือไม่ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ที่ทำให้เขากลายเป็นคนบ้าคลั่งที่กระทำการสังหารหมู่คนอื่นอย่างเหี้ยมโหดได้ขนาดนี้ ยอนซันกุลที่เขาถูกมองว่าเป็นทรราชที่เลวร้ายที่สุดในราชวงศ์ Choson นั่นก็เป็นเพราะว่าในรัชสมัยของเขาอะเกิดการกวาดล้างนองเลือดถึงสองครั้งทำให้มีคนบาดเจ็บล้มตายมากมาย รวมไปถึงการเกณฑ์ผู้หญิงทั่วราชอาณาจักรเลยจับตัวมาเป็นนางลมให้ความบันเทิงในราชวัง และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยคือเขาอะทำการยุบโรงเรียน แล้วก็ยึดสถานที่นั้นน่ะที่เขาเรียกกันว่าซุงยุนกวังมันเป็นสถานที่สอนราชบัณฑิตชื่อดังในเมืองหลวงเนี่ยเขายึดมันไปเลย แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นสถานที่บันเทิงเพื่อให้ความบันเทิงส่วนตัวของเขานั่นเอง จริงๆแล้วเขาอ่ะก็ไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วมีสภาพจิตใจอันโหดร้ายมาตั้งแต่เด็กหรอกนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะถูกหล่อหลอมโดยปัจจัยสองปัจจัยสำคัญก็คือหนึ่งเลยเป็นปัจจัยในเรื่องของ personal personal ในที่นี้ก็คือเหมือนครอบครัวเขาไม่อบอุ่น ซึ่งเราจะเล่ากันใน part ถัดไป และอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เขาเป็นกษัตริย์เนี่ยเขาก็ต้องทำการ balance power ของขุนนางกลุ่มต่างๆ ซึ่งเขาอ่ะไม่สามารถ balance ได้แล้วเขาก็ถูกขุนนางกลุ่มหนึ่งยืมมือเพื่อกวาดล้างขุนนางฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็จะไปโทษเขาอย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องโทษที่ว่าเขาอ่ะไม่ได้ใช้จริยธรรมหรือว่าไตร่ตรองความจริงว่ามันเป็นยังไงก่อนก็คือเชื่อไปเลย เอาล่ะ เราจะมาเริ่มจากเหตุปัจจัยแรกเลยว่าทำไมเขาอ่ะถึงมีจิตใจที่ไม่มั่นคง เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเขาเกิดมาเป็นลูกชายคนโตของพระเจ้าซองจง กษัตริย์คนที่เก้าของราชวงศ์ Choson กับพระมเหสีลำดับที่สองที่มีชื่อว่าพระมเหสียุนหนึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมยุนหนึ่งมาเราจะมาย้อนไปกันสักนิดหนึ่งคือพ่อของพระเจ้ายอนซันที่ชื่อว่าซองจงเนี่ยเขามีพระมเหสีหลักๆด้วยกันสามคน คนแรกคือพระมเหสีฮันแต่งงานกันตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นพระราชา แต่ว่านางดันไม่มีลูกชายสภาพร่างกายอ่อนแอทำให้ตุยเย่ไปในที่สุด พระมเหสียุนเนี่ยที่เขาได้ขึ้นมาตำแหน่งอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า พระเจ้าซองจงอะรักนางมากตอนนั้นนางเป็นคนสวยแบบสวยเลยอะแล้วก็คงปู่ของพระมเหสียุนเนี่ยคือเป็นคนที่มีส่วนช่วยให้พ่อของพระเจ้าซองจงเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นพระราชา ปู่ของพระมเหสียุนอะอยู่ในกลุ่มขุนนางกลุ่ม conservative หัวอนุรักษ์นิยมที่ชื่อว่าฮันกูที่สนับสนุนให้พ่อของพระเจ้าซองจงเนี่ยปฏิวัติตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นพระราชา ก็เลยคิดว่านี่เป็นกลุ่มขุนนางสำคัญที่ดันหลังพระมเหสียุนหนึ่งให้ขึ้นรับตำแหน่งในครั้งนี้ และมันก็ทำให้องค์ชายยอนซันของเราเนี่ยนอกจากเป็นลูกชายคนโตคนแรกแล้ว ก็ยังเป็นลูกของพระมเหสีอีก ไม่รู้มันจะมีใครที่คาบช้อนเงินช้อนทองที่ใหญ่กว่านี้มาเกิดอีกไหมทำให้มงลงไปเลยจ้าได้ตำแหน่งรัชทายาทไปตั้งแต่จำความได้ ต่อมาเนี่ยพระมเหสียุนหลังจากขึ้นรับตำแหน่งแล้วอ่ะไม่นานนางก็เกิดความอิจฉาริษยาในใจต่อพระสนมคนอื่นๆขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่สูงสุดก็เลยทำให้กลัวที่จะโดนแย่งความรักจากพระสวามีไปใดๆก็ตาม นางอิจฉาริษยาสนมคนอื่นๆจนถึงขั้นลงมือทำร้ายโดยการวางยาให้พระสนมคนหนึ่งในนั้นน่ะตายไปเลยทีเดียว อันนี้ฟังหูไว้หูนะ มันเป็นข่าววงใน ซึ่งพระนางก็มีพฤติกรรมอิจฉาริษยาตบตีพระสนมเรื่อยมาจนกระทั่งอีกสองปีถัดมานางเอาใหญ่นางถึงขั้นทะเลาะกับพระสวามีลงไม้ลงมือจนเล็บของนางอะไปข่วนเข้าที่หน้าพระเจ้าซองจงเกิดเป็นรอยข่วนเล็กๆแต่รอยข่วนเล็กๆเนี้ยโทษฐานมันคือกบฏเลยเพราะว่าทำให้พระเจ้าแผ่นดินเลือดตกยางออกแต่ว่าด้วยความรักหรืออะไรก็ตามเป็นแม่ของลูกใดๆก็ทำให้พระเจ้าซองจงอ่ะให้บทลงโทษขั้นกบฏอ่ะไม่ลงพระองค์ก็เลยได้แค่ปลดพระนางออกจากตำแหน่งโดยให้เหตุผลว่าพระนางทำผิดกฎภรรยาที่ดีในข้อสองที่ต้องเชื่อฟังและมีความอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่มีความอิจฉาริษยาต่อผู้อื่นนางก็เลยตุบโดนถอดออกจากตำแหน่งไปในปีนั้นพระเจ้าซองจงก็ได้เลื่อนตำแหน่งพระสนมคนใหม่ขึ้นมาแทนที่เป็นพระมเหสี ซึ่งพระมเหสีคนนี้เราอ่ะจะเรียกเขาว่าพระมเหสียุนสองส่วนพระมเหสียุนหนึ่งที่ตุบไปอ่ะเราจะเรียกเขาว่าอดีตพระมเหสีละกันเพื่อไม่ให้ทุกคนสับสนเอาละพระมเหสีคนใหม่ที่ขึ้นมาที่ชื่อว่าพระมเหสียุนสองเนี่ยเขาเป็นคนดีนะเอาตรงๆคือเขาอ่ะก็เลี้ยงดูเจ้ายอนซันมาเป็นอย่างดีเลยแต่ในอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอดีตพระมเหสีอ่ะที่ถูกปลดไปแม่ของพระเจ้ายอนซันอ่ะเขาไม่ยอมไงคืออาจจะไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียวแต่คนที่แบ็คข้างหลังอยู่อ่ะกลุ่มขุนนางอ่ะที่ยังอยู่ฝั่งพระนางอ่ะก็พยายามที่จะนำพระนางอ่ะกลับเข้าตำแหน่งเดิมเพราะว่ายังไงนางก็เป็นแม่ขององค์ชายรัชทายาทเคยเป็นอดีตพระมเหสีด้วยก็คิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะนางจะได้กลับมาในตำแหน่งเดิมแต่ว่าแผนการเนี้ยถูกล่วงรู้แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยไงพระเจ้าซองจงก็เลยต้องใช้ไม้แข็งในการจัดการก็คือการประทาน ยาพิษให้อดีตพระมเหสีหรือแม่ของเจ้ายอนซันเนี่ยฆ่าตัวตายในอีกสามปีถัดมาซึ่งตอนนั้นน่ะพระเจ้ายอนซันก็คงอายุประมาณ สามถึงห้า ขวบได้น่าจะประมาณห้าขวบมั้งตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่อ่ะก็คงยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วคนทั้งวังอ่ะก็ช่วยกันปิดข่าวแม่ของพระองค์ด้วยทุกคนก็บอกไปว่าแม่ของพระองค์อ่ะป่วยตายอยู่นอกวังส่วนแม่คนแม่เลี้ยงคนใหม่อ่ะก็ดีดีแสนดีเหลือเกินเลี้ยงตัวเองมาเป็นอย่างดีเขาก็เลยเติบโตมาเป็นคนที่ดีที่ภาพลักษณ์ดีอะนะเพราะว่าพระมเหสียุนที่สองเนี่ยเขาดันมีลูกชายอีกคนหนึ่งให้กับพระเจ้าซองจงเอาละสิเอาละสิทีนี้ลูกชายคนเนี้ยที่เกิดมาใหม่เนี่ยเป็นลูกพระมเหสีปัจจุบันเลยนะก็เลยทำให้เขาอะมีแบ็คข้างหลังอะมากขึ้นส่วนพระเจ้ายอนซันที่เป็นรัชทายาทในใจอะก็รู้ว่าตัวเองมีตำแหน่งรัชทายาทแล้วก็ทำดีนะแต่คือในใจมันก็ต้องคิดว่าเราจะโดนปลดหรือเปล่าวะเราจะโดนปลดเมื่อไหร่วะเพราะว่าขุนนางอ่ะมันก็มีคนที่สนับสนุนลูกของมเหสีคนใหม่อ่ะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวเองก็ยังเป็นคงเป็นองค์รัชทายาทก็เลยต้องเป็นคนแบบเหมือนกดดันตัวเองทำให้ตัวเองเรียนหนังสือเก่งดูดีตลอดเวลาทำให้พ่อรักทำให้ทุกคนรักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันก็เลยภายนอกอาจจะดูดีแต่ว่าภายในอ่ะเขาก็เริ่มที่จะอ่อนแอแล้วก็เปราะบางลงเรื่อยๆถึงแม้ว่าพระมเหสีคนใหม่อ่ะจะเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีก็ตามเวลาก็ผ่านไปเรื่อยมาพระองค์ก็เติบใหญ่เป็นองค์ชายรัชทายาทที่ดีจนกระทั่งในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พ่อของพระองค์หรือพระเจ้าซองจงเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงทำให้พระองค์ที่ตอนนั้นเป็นองค์ชายรัชทายาทได้ขึ้นสู่ตำแหน่งเป็นพระราชาคนที่สิบแห่งราชวงศ์ Choson ในสามปีแรกที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เนี่ยพระองค์ทรงปกครองอย่างดีเป็นธรรมรวมไปถึงคำนึงถึงราษฎรไม่ว่าจะเป็นการให้การช่วยเหลือประชาชนลดภาษีและแรงงานของชาวนาจัดตั้งความช่วยเหลือให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ไปจนถึงถิ่นทุรกันดารรวมไปถึงยังปรับปรุงยุ้งฉางหลวงเพื่อให้มีการแจกจ่ายอาหารอย่างมีประสิทธิภาพให้ทั่วถึงกันทุกคนรวมไปถึงอีกเรื่องที่สำคัญก็คือการเสริมสร้างการป้องกันประเทศเสริมสร้างกองทัพบริเวณแนวชายแดนให้ความสำคัญกับการซ่อมป้อมปราการและฐานทัพเพื่อป้องกันการรุกรานจากพวกจู่เจินและมีการบริหารราชการที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเปิดโอกาสให้ขุนนางได้อภิปรายในราชสำนักอย่างเท่าเทียมกันรับฟังฎีกาต่างๆเพื่อปฏิรูปการทุจริตรวมไปถึงตัดสินคดีความอย่างยุติธรรมอีกด้วยแต่แล้วในปี หนึ่ง สี่เก้าแปด ไฟในใจของพระองค์มันก็เริ่มปะทุแล้วก็ระเบิดออกมาในเหตุการณ์ที่เรียกว่าการกวาดล้างนักปราชญ์กลุ่มซาริมครั้งที่หนึ่ง เราจะมาเริ่มเล่าบริบทกันนะคะ ในสมัยตั้งแต่พระเจ้าซองจงเนี่ยพ่อของพระเจ้ายอนซันเนี่ยมันจะมีกลุ่มขุนนางดั้งเดิมเลยกลุ่มขุนนางฮันกูที่เป็นหัว conservative และก็จะมีกลุ่มที่คานอำนาจกันก็คือกลุ่มขุนนางฝั่งซาริม ซึ่งเป็นกลุ่มขุนนางนักปราชญ์หัวก้าวหน้าหัวสมัยใหม่ที่ให้ค่ากับความถูกต้องจริยธรรมอันดี ซึ่งสองกลุ่มนี้เขาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดในสมัยของพระเจ้าซองจง จนมาถึงต้นรัชสมัยของพระเจ้ายอนซันเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันมาตลอดนี่แหละ แต่ว่ามันมาเจอกับเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้กลุ่มซาริมอ่ะถูกคาดโทษแล้วก็กวาดล้าง ต้นเหตุมันเกิดมาจากซาโช ซาโชคืออะไร ซาโชคือบันทึกเหตุการณ์ประจำวันของกษัตริย์ที่เป็นข้อมูลดิบ มันก็คือไดอารี่ชีวิตประจำวันของกษัตริย์แต่ละพระองค์นั่นเอง ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันทำอะไรกินข้าวไปไหนเจอใครเป็นข้อมูลดิบเลย ซึ่งข้อมูลดิบเหล่านี้มันจะต้องถูกชำระออกมาเป็นชินลกหรือบันทึกประวัติศาสตร์ราชวงศ์ ก็คือเขาต้องนำข้อมูลดิบจากไดอารี่นั้นอะมาเรียบเรียงใหม่ให้เป็นเนื้อความให้ผู้อื่นอ่านแล้วเข้าใจถึงเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์กลายเป็นชินลก ซึ่งชินลกจะถูกเรียบเรียงโดยกษัตริย์คนถัดไป เช่นลูกนำซาโชมาทำเป็นชินลกให้พ่อของตัวเอง แล้วตัวยอนซันกุลน่ะเขาก็ได้มีโอกาสไปอ่านซาโช ก็คือไดอารี่ข้อมูลดิบ ซึ่งข้อมูลดิบเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่มีคนรู้ข้อเสียของกษัตริย์แต่ละพระองค์ เพราะว่ามันถูกทำโดยลูกอ่ะเขาก็ต้องเอาข้อดีหรือว่ากรณียกิจดีๆต่างๆมาเรียบเรียงซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะเขาก็เลยเพิ่งมารู้ว่าในข้อมูลดิบเหล่านั้นน่ะมันมีคนบันทึกเกี่ยวกับกรรมที่ไม่เหมาะสมของปู่เขาอยู่ด้วย ซึ่งปู่ของเขามีชื่อว่าพระเจ้าเซโจ เรามาเล่าคร่าวๆกันก่อนว่าพระเจ้าเซโจเนี่ยเขาเป็นกษัตริย์ที่รัฐประหารตัวเองขึ้นมา ตอนนั้นเขาเป็นเจ้าชายธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วหลานชายเขาอ่ะเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ใช่ไหม แล้วหลานชายเขาค่อนข้างอ่อนแอ เพราะว่าเป็นเด็กเขาก็เลยปฏิวัติมันซะเลย ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์นั่นเอง พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ได้กล่าวมา คือพระเจ้าเซโจเนี่ยเขานำสนมขององค์ชายรัชทายาทก็คือสนมของลูกตัวเองอะมาเป็นสนมของตัวเองซะงั้นรวมไปถึงเขาอะยังขุดหลุมศพของพระนางฮยอนด็อกผู้เป็นพี่สะใภ้ขึ้นมาแล้วก็นำโลงศพอะไปลอยน้ำและที่สำคัญเลยคือเขาได้ทอดทิ้งพระศพของพระเจ้าดันจงที่เป็นหลานตัวเองอะที่ตัวเองปฏิวัติเขาออกจากบัลลังก์อะให้กลุ่มอีกาในป่า รุมจนศพนั้นเละเทะไม่มีชิ้นดี ซึ่งการขุดศพขึ้นมาหรือว่าการทำลายศพอะมันเป็นการทำลายเกียรติของผู้ตายเป็นอย่างมากในลัทธิขงจื้อ และแน่นอนว่าเมื่อยอนซันกุลได้อ่านเรื่องกล่าวว่าร้ายปู่ของตัวเองเนี่ยพระองค์ทรงกริ้วเป็นอย่างมาก และกลุ่มขุนนางกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มฮันกูที่เป็นพวกของพระเจ้าเซโจเดิมเนี่ยแหละได้ใช้ความโกรธณตอนเนี้ยของยอนซันกุลเป็นอาวุธในการกำจัดขุนนางฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งซาริมนั่นเอง ในเหตุการณ์นี้ยอนซันกุลมีรับสั่งให้ลงโทษอย่างรุนแรงแก่นักปราชญ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำบันทึกนี้ทั้งหมดโดยให้นำไปประหารชีวิตด้วยการตัดเป็นชิ้นที่เรียกว่าหนึ่งจีชอซัน รวมไปถึงยังให้ขุดศพของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ขึ้นมาตัดหัวแล้วนำไปแขวนประจาน ในเหตุการณ์นี้มีนักปราชญ์และขุนนางกว่า ห้าสิบ คนที่ต้องโทษประหารย้ายหรือโดนปลดออกจากตำแหน่งในประเทศไปยังดินแดนห่างไกล หลังจากเหตุการณ์สังหารนักปราชญ์กลุ่มซาริมครั้งที่หนึ่ง อำนาจของยอนซันกุลก็เพิ่มมากขึ้น พระองค์ทรงเริ่มการปกครองในรูปแบบเผด็จการอย่างเต็มรูปแบบ ทรงรับสั่งให้รวบรวมหญิงงามจากทั่วทั้งโชซอนมายังวังหลวง เพื่อระบายความสุขในเรื่องของการดื่มและการร้องรำทำเพลงและด้านอื่นๆ ผู้หญิงเหล่านี้มาจากทุกชนชั้นเลยนะ ตั้งแต่ทาสประชาชนทั่วไปรวมไปถึงลูกสาวขุนนางน้อยใหญ่ตามหัวเมืองต่างๆ เพราะว่าการกระทำนี้มันไม่ใช่แค่การที่อยากได้ผู้หญิงมาปฏิบัติปรนเปรอตัวเองเท่านั้นนะ แต่ว่ามันคือการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตในการปกครองด้วยความกลัว ก็คือทำให้ขุนนางต่างๆอ่ะไม่หือไม่อือ โดยการเอาลูกสาวเขาอ่ะมาอยู่ในวัง หรือไม่ก็กลัวลูกสาวเขาถูกจับไปประมาณนี้มันเป็นการหาความสุขแล้วก็การปกครองไปในตัว ซึ่งหญิงสาวที่ถูกคัดมาจะต้องมาทำการร้องรำทำเพลงปรนบัติพัดวีต่างๆ หญิงสาวเหล่านี้จะเรียกว่าอุนพยอง ถ้าคนไหนต้องตาหรือว่ามีความสามารถพิเศษจะได้เลื่อนขั้นเป็นฮึงชอง หรือนางระบำในวังหลวง และก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เตะตามีความสามารถพิเศษเป็นอย่างมากมัดใจยอนซันกุลได้ทันที นั่นก็คือจางนกสู น้ำเสียงอันไพเราะของนางราวกับเสียงสวรรค์และใบหน้าของนางที่ดูอ่อนเยาว์ราวกับเด็กอายุสิบหกแม้ว่าความจริงแล้วอายุนางจะมากกว่านั้นทำให้จางนกซูโดดเด่นกว่าหญิงงามทั้งหมดที่ยอนซันกุลเคยพบเจอ background ของนาง จางนกซูเนี่ยมีพ่อเป็นขุนนางระดับล่างและมีแม่เป็นชนชั้นต่ำ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่านางเป็นคนชั้นต่ำ ฐานะนางยากจนมากจนมาเป็นทาสในเรือนขององค์ชายแจอัน แต่ก็ไม่ได้ มีอะไรดีขึ้น นางเลยขายตัวเองออกไปเป็นกีแซง กีแซงคือหญิงที่ฝึกฝนการร้องเพลง การเต้นรำเพื่อเป็นหญิงที่ให้ความบันเทิงแก่บรรดาผู้ชายและขุนนางทั้งหลาย ชื่อเสียงของจางนกซูแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว จนไปถึงหูของยอนซันกุล ที่บังเอิญมีโอกาสได้มาพบกับนางที่บ้านขององค์ชายแจอันในงานเลี้ยง เมื่อพระองค์ได้เห็นความสามารถอันน่าทึ่งกับรูปร่างที่งดงาม พระองค์จึงทรงรับนางเข้ามาในวังหลวงและแต่งตั้งให้นางเป็นซุกวอนหรือพระสนมขั้นรองในทันที นางไม่ได้มีดีแค่ความสามารถด้านศิลปะร่ายรำทำเพลง แต่ว่านางมีความสามารถในการเอาอกเอาใจและเกลี้ยกล่อมพระเจ้ายอนซันเป็นอย่างมาก ว่ากันว่านางเปรียบเสมือนผู้ที่มาเติมเต็มคำว่าแม่ให้กับพระเจ้ายอนซันที่ขาดแม่ไปตั้งแต่เด็ก และพระองค์ก็มีความสุขกับการที่ถูกลงโทษราวกับเป็นแม่ของพระองค์ เรียกได้ว่าในตอนนั้นนางเป็นผู้หญิงที่มาจากชนชั้นต่ำแต่มีอำนาจที่สุดในโชซอนเลยทีเดียว หลังจากนั้นพระเจ้ายอนซันก็ทรงปกครองประเทศด้วยระบอบเผด็จการเต็มรูปแบบเรื่อยมาจนกระทั่งถึงเหตุการณ์สำคัญที่น่าหดหู่ ในเหตุการณ์สังหารหมู่นักปราชญ์กลุ่มซาริมครั้งที่สองเนี่ยมีความโหดเหี้ยมกว่าครั้งแรกเป็นอย่างมาก เพราะว่าสาเหตุสำคัญน่ะมันมาจากพระเจ้ายอนซันน่ะได้รับการเพชรทูลจากขุนนางกลุ่มฮันกูว่าพระมารดาของพระองค์อ่ะที่ถูกประทานยาพิษไปอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้ผิดคือพระนางถูกใส่ร้ายจากพระสนมออมและพระสนมจองจนต้องจบชีวิตลงเมื่อพระองค์ได้ยินอย่างนั้นพระองค์ทรงกริ้วในทันทีพระองค์ทรงกลับวังเพื่อไปจับตัวพระสนมทั้งสองมาลงโทษอย่างโหดเหี้ยมและยังให้นำศพของพระสนมสองคนนั้นมาทำช็อตกันไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ว่ามันคือของดองเค็มก็คือเอาศพคนน่ะมาทำดองเค็มแล้วก็เอาไปทิ้งตามป่าเขาและเขาก็เชื่อว่าย่าของเขาอ่ะหรือพระนางอินซูมีส่วนที่ทำให้แม่ของเขาได้ตายไปแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะยอนซันกุลเขาไม่ได้มาเพิ่งทราบเรื่องว่าแม่เขาถูกประทานยาพิษตายในเหตุการณ์นี้นะคือเขารู้อยู่แล้วตั้งแต่เขาขึ้นครองราชย์เพราะว่าเขาได้เห็นชื่อของตาตัวเองอ่ะในบันทึกราชวงศ์เขาก็เลยรู้ว่าพระมารดาตัวเองเป็นใครแล้วเขาก็เริ่มสืบไปจนได้รับความจริงว่าพระมารดาของเขาอ่ะไม่ได้ป่วยตายแต่ว่าพระมารดาของเขาอ่ะถูกประทานยาพิษจนสิ้นพระชนม์แต่คือก็ได้รับข้อมูลแค่นั้นตามบันทึกใช่ไหมเขาก็ยังไม่โกรธไงเพราะว่าไม่รู้สาเหตุแต่ว่าพออันเนี้ยถูกเพชรทูล ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะจากคนใกล้ชิดว่าถูกใส่ร้ายแล้วเหมือนไฟของในใจของพระองค์ก็ถูกจุดขึ้นมาตั้งแต่เหตุการณ์ประหารกลุ่มซาริมครั้งที่หนึ่งแล้วอ่ะเขาก็เลยเหมือนระเบิดออกมาใหญ่กว่าเดิมโดยหลังจากที่เขาได้ทราบเรื่องนี้แล้วได้ไปทำการสังหารพระสนมทั้งสองคนเนี่ยเขายังได้สั่งลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสิ้นพระชนม์ของพระมารดาของเขาอย่างโหดเหี้ยมทำให้มีขุนนางและนักปราชญ์กว่าสองร้อยคนต้องโทษประหารย้ายหรือถูกปลดออกจากตำแหน่งและยังทรงลงโทษโดยวิธีที่น่ากลัวที่เรียกว่าเซโกลพโยพุงหรือการขุดศพของผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้วนำขึ้นมาแล้วก็นำกระดูกของศพเนี่ยไปบดเป็นผงและนำไปโปรยทิ้งในอากาศซึ่งเป็นการทำลายเกียรติของบรรพบุรุษอย่างโหดเหี้ยมที่สุดในสังคมที่เคร่งครัดในปรัชญาขงจื้อพอเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นน่ะพระองค์จากคนที่มีปณิธานอันดีที่จะปกครองประเทศช่วยเหลือประชาชนบริหารงานอย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพมีการให้โอกาสคนอื่นในการพูดหรือแสดงความคิดเห็นในราชสำนักอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบโละทิ้งหมดเลยเขากลายเป็นคนที่ปกครองเมืองใช้ความโหดร้ายใครไม่เห็นด้วยลงโทษใครไม่เห็นด้วยประหารทำให้ทุกคนน่ะไม่กล้ามีปากมีเสียงในราชสำนักอ่ะมีแต่ความหวาดกลัวแล้วคือยิ่งไปกว่านั้นนะเขาอ่ะยังทำการกดขี่ทางวัฒนธรรมและการศึกษาคือพอมีนักปราชญ์อ่ะนักปราชญ์มันก็ชอบพูดใช่ไหมแล้วพูดมันก็วิจารณ์ใช่ปะปิดโรงเรียนแม่งเลยไม่ต้องผลิตนักปราชญ์แล้วเปลี่ยนจากซองยุนกวานซองยุนกวานเป็นสถานที่ผลิตราชบัณฑิตที่จะกลายมาเป็นขุนนางที่บริหารบ้านเมืองปิดเลยปิดเปลี่ยนมันเป็นสถานบันเทิงหอนางโลมซะแล้วก็จริยธรรมเหรอวัดหรือมันจะกลายเป็นวังตากอากาศนอกจากนี้แล้วก็ยังมีคนวิจารณ์อยู่ดีก็เลยสั่งห้ามเขียนอักษรฮันกึลก็คือห้ามเขียนภาษาเกาหลีอ่ะเพราะว่าคนที่เขียนภาษาเกาหลีก็คือจะเป็นคนใช้ชาวบ้านทั่วไปส่วนคนที่เขียนภาษาจีนก็จะเป็นพวกขุนนางที่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแม้แต่อักษรฮันกึลอ่ะที่แบบคนธรรมดาจะใช้อ่ะไม่ต้องใช้แหละเดี๋ยวมาเขียนได้อะไรประมาณนี้ไม่พอไม่พอห้ามเขียนแล้วใช่ไหมแต่ปากมันยังพูดได้นี่ไอ้พวกขุนนางนักปราชญ์ที่ไม่เห็นด้วยพูดมากเกินเชือดไก่ให้ลิงดูเลยก็คือนำพวกคนพวกนั้นอะที่พูดหรือวิพากษ์วิจารณ์พระองค์อะมาเดินแห่ประจานโดยการใส่ป้ายติดหน้าอกไว้แล้วก็เดินไปรอบเมืองแล้วก็เขียนว่าแบบปากพาจนประมาณเนี้ยเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูไม่ให้ใครกล้าแม้แต่จะพูดวิพากษ์วิจารณ์พอทีนี้บ้านเมืองมันเป็นกะลียุคแล้วใช่ไหมทุกคนอยู่ในความหวาดกลัวไอ้กลุ่มขุนนางที่มันเป็นต้นเลือกได้ไหมกลุ่มขุนนางฮันกัวมันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันมันก็รู้สึกแบบพระราชามันโหดร้ายเกินควบคุมเกินเยียวยาแล้วขุนนางกลุ่มเนี้ยก็กลัวว่าสักวันหนึ่งตัวเองจะโดนด้วยเหมือนกันก็เลยทำการยึดอำนาจรัฐประหารบุกเข้าพระราชวัง ปลดยอนซันกุงลงจากราชบัลลังก์และลดยศพระองค์จากพระราชากลายเป็นองค์ชาย เขาก็เลยได้ชื่อว่ายอนซันกุนมาจนถึงปัจจุบันนี้ และพระองค์พระโอรสและพระมเหสีก็ถูกเนรเทศไปยังเกาะคังฮวา เป็นการจบการปกครองบ้านเมืองอันแสนเลวร้ายของยอนซันกุน แต่เราจะมีแถมให้ว่าพระราชาคนต่อไปที่กลุ่มขุนนางอีกลุ่มเนี้ยยกขึ้นมา ชื่อว่าพระเจ้าจุงจง เป็นใครทุกคนลองทายสิ ก็คือน้องชายต่างมารดาหรือว่าลูกชายของพระมเหสีคนที่สามแม่เลี้ยงพระเจ้ายอนซันนะนะเขาก็ถูกยกขึ้นมาเป็นพระเจ้าจุงจง
แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจกับชะตากรรมอันน่าหดหู่ของยอนซันกุน เพราะว่าพระเอกหน้าหล่อของเราในเรื่องที่รับบทโดยอีแชมิน อาจจะมีจุดจบที่แตกต่างกันออกไปก็ได้ รวมถึงในเรื่องก็ยังมีตัวละครพี่สาวยุนอาของเราที่จะมาผจญภัยไปพร้อมกันกับซีรีส์ Bon Appetit Your Majesty ฉายแล้ววันนี้ที่ Netflix ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความสนใจหรืออยากรู้ประวัติศาสตร์เหตุการณ์จริงเกี่ยวกับตัวละครในซีรีส์ดังเรื่องไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ เราจะมาทำการดูซีรีส์ให้มีสาระเพิ่มขึ้นไปกับช่องสาระซีรีส์อย่าลืมกด Like กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ